สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่รายงานไปทุกทีนะครับพี่น้องเนาะสถานการณ์สถานที่นะครับพี่น้อง แต่เอ๋ ทำอะไร
หา
ทำอะไรน้ำหนึ่ง
หาที่นอนก่อนว่าจะนอนในรถแต่มัน แดดมันจะมายังไงแดดมันจะไปยังไงใช่ไหม
จ้า สรุป นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะ ไปรอหา น้องแชมป์ครับ เดี๋ยวผมยังภารกิจตามหาน้องแชมป์มาตัวยังตามหาเขาเลยครับพี่น้อง เจอแล้วครับ เจอแล้วครับสวัสดีครับลูกสาวจัสมิน คนไหนชื่อแชมป์ นี่วะสวัสดี หนูนั่งก่อนเดี๋ยวจะถามก่อน นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนเสือลูกสาวหรือลูกชายนี่ ฮะลูกไหนกันแน่นี่ นั่งลงแชมป์นั่งลง
จันมินเป็นติวเตอร์
เป็นพี่เลี้ยงอีกแล้วเหรอ
เป็นพี่เลี้ยงอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว ระวังนะลูกเชื่อฟัง น้องแชมป์เหรอ น้องแชมป์เพิ่งไอกล่องหันมาลูกหันมาแม่ตัวฝากน้องแชมป์อายุเท่าไหร่แล้ว
16
เป็นคนบ้านไหน
น้องให้
จังหวัด หนองไฮ อยู่ใกล้บ่จากนี้
ก็ใกล้ๆอยู่
ใกล้บ้านลุงอิง หนองคูใกล้กันไหม
ใกล้อยู่
แม่เราชื่ออะไร
ไม่อ่อน
สงสัยแม่เนี่ยเขาคอมเมนต์ตามมา4คอมเมนต์แล้วฝากดูลูกชายหน่อย ชื่อแชมป์ใช่เราไหม เราขึ้นวันที่เท่าไหร่ เราขึ้น มาเวทีสาวน้อยวันที่เท่าไหร่ ขึ้นเต้นนะลูกขึ้นเต้นวันที่อะไร
ที่เต้นเหรอครับ
ครับ
13
อ๋อไปสมัครอยู่บ้านพี่อุ๋งอิง เมื่อไหร่กันวันที่13ก็ได้ขึ้นเลยติ12ก็ไปสมัคร เพื่อนรับเลยติไปสมัครกับใครลูก
ครูปอ
ครูปอว่าไง ครูปอว่าไง รับเลย
เออ
แล้วปกติเราเคยเต้นไหม
เต้นหมอลำซิ่ง
เต้นแต่หมอลำซิ่ง ปาด อายกล้องปะเนี่ย อายทำไมไม่ต้องอายหรอกเดี๋ยวจะ อันเขาเป็นคนบ้านหนองไฮแล้วเรามีพี่มีน้องไหม เขาเป็นลูกชายคนโตหรือคนหน่อยคนหน่อย
คนหน่อย
คนหน่อยสุดเขามีอายจะคน
สอง
สองนะเราเป็นคนบ้านหนองไฮอยู่ใกล้ๆหนองคู รู้จักพี่อุ๋งอิงไหมรู้จักก่อนมาอยู่วงสาวน้อยไหมพี่อุ๋งอิงเนี่ย ไม่รู้รู้จักพี่เขาอยู่ กับสาวน้อยนี่ แล้วก็เลยติดตาม แต่ที่มาเนี่ยมาย้อนแบบว่าใจมากนะหมอ
แม่
ทัสเมียนเด็กปั้นทำไมอายกล้องเหรอ เด็กปั้นอายกล้องเหรอตื่นกล้องเหรอ เดี๋ยวต่อไปจะกว่านี้อีกบัดนี้แม่มีเขาพ่อแม่เขายังอยู่ครบกันบ่ บอกแม่อีกงานอย่างแม่
รับจ้าง
รับจ้างทั่วไปแล้วเราเป็นยังไง เราเคยเต้นเราเต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเต้นหมอลำซิ่งเนี่ย
ตอน14 15
บัดนี้เต้นได้จักงานเลยลูกเนี่ยมาอยู่สาวน้อยเนี่ย
ที่สาวน้อยก็
เต้นได้จักมือแล้ว
ได้3
เป็นยังไงหมอลำซิ่งกับหมอลำหมู่คือกันบ่ อันไหนโหดกว่ากัน อันไหนโหดกว่ากัน
มัน
<laughs> เป็นหยังคือว่ามันโหด
ยากครับ
ฮะเปลี่ยนชุดบ่ทันหรือจังไหน
แม่น
แล้วคิดว่าจะไหวไหมนี่ เอาตรงๆไหวไหม เอาสู่ได้ล่ะบ่แม่นว่าวันพ่อสัมผัสไป3 มื้อเฮียได้เดี๋ยวพ่อจะตบจัดมินเลย ถ้าไม่รับผิดชอบน้องเนี่ย ดูแลน้องด้วยนะจ๊ะ นี่จัดมินมันยังมึนอยู่ได้เห็นไหมมันมาวันที่หมอชิดใช่ไหม
ใช่
อันนี้ผ่านไปถึงเดือนหรือยัง
โอ้จะ3 เดือนแล้ว
<coughs> ก็ดูพี่เข้าไป ดูแต่สิ่งดีๆนะลูกตัวไหนไม่ดีไม่ต้องทำตามมัน นี่ครับผมตามหาตั้งแต่เมื่อคืนนี่เจอแล้วน้องแชมป์เนาะชูนิ้วนี่น้องแชมป์ ไม่อ้อบ่ชูนิ้วอย่างนี้เนี่ยไม่อ้อเอ้ยข่อยเจอลูกไส้จะเลยเด้อบ่ต้องห่วงสบายดีมีคนดูแลอยู่ เต้นมาได้3 มื้อแล้วมื้อนี้มื้อแม่นบ่เดี๋ยว13 14 15 16มื้อนี้4 มื้อเอาไปพักผ่อนลูกมื้อนี้ไป ไปนี่ครับเจอแล้วครับแชมป์นี่ ส่วนผู้นี้บ่ถามครับนี่ สวัสดีครับแต้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แต้มน่ะพ่อไหวอยู่คนข้างหลังมันบ่เว้ากับพ่อเลยแต้มนี่ แต้มเต้นแถวหน้ามันยิง
มันนอก มันนอกเลยเหรอ
มันยิงมันยิงแต้มเต้นแด่นแถวหน้ามันเซตเอแล้วมันยิง
คุยไม่
อะไร
เรื่องตั๋วด้วยค่ะ
แล้วถามจริงดูเพลงพี่เขาหรือยังเนี่ย ดูยังนี่
ไม่ได้ดูเลยค่ะการันตี
ดูบ้างสิเพลงพี่สมปองนี่ <coughs> นี่ครับพี่น้อง อันคนที่บ่าวตุ้ยมั่นใจว่าสิอยู่ได้นี่ครับนี่ครับน้องแต้มครับบ่าวตุ้ยสัมภาษณ์มาแรกๆเลยยังอยู่เท่าปานนี้ ไอเบียร์ยังอยู่ครับสุดแรกๆยังอยู่อยู่ คิดว่าไหวอยู่ใช่ไหมยังเดินต่อได้สบาย
ไหวค่ะ สบาย
เต้นตลอดยิ้มตลอดจนจะเป็นยัง ผู้ใดสอนให้เต้นไปน้ำยิ้มไปน้ำนี่ผู้ใดบอก ฮะ
ครูครูไก่
หรือบางทีมันไม่จำเป็นต้องบอกหรอกมั้งเนาะมันก็ต้องเต้นไปยิ้มไปแหละเนาะ
ไก่
ที่หน้าบูดไปที่เบิ่งเนาะเบาเนาะเบาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับยิ้มตลอดเลยครับบอตัวไปบ่ได้ขึ้นไปเวทีสองมือหรอกบ่สบาย บ่ได้ขึ้นไปไทย นี่ครับนี่ครับสาวเบียร์สาวเบียร์คนนั้นปางกูหรือวังหิน
โอ้โห
คนวังหินน่ะญาติบ่มีครับเป็นคนที่บ่มีญาติ แล้วมีใครมาหาอย่างนี้
มีนะคะ
แล้วไอ้หยกอยู่ไหนไอ้หยกไอ้หยกยโสอะ คือว่านั่งหมานแทนเมื่อคืนเนี่ย
นอนคนละหม้องค่ะ
บ่ได้ไปนำกันบ่ผิดกันบ่หรือจังได
บ่นางลงมาก่อนนางนอนบ่ตื่น
อย่าบอกนะสูๆนอนอยู่ในรถจนแอร์เช้าเย็นมันจะรู้จังโล่งนะ
แม่น
เขาเลยเขาบ่ได้ว่านอนในรถนะ
โอ้
ซ้อมตาย <laughs> นี่ครับเอาจังไดก็สู้ๆเด้อ พักผ่อนเต็มที่ฝากดูแลน้องแชมป์ด้วย
ค่ะ
แต่จังมินมันทำไมมันสลอนหน้าสลอนไปดูได้ไงไปอยู่ได้ไงถามตรงอ่ะถามตรงๆยังไงได้ไปดูน้องเขายังไงอะ ยังไงอะถาม
น้องน้องอยู่กับพี่ต่อแล้วให้พี่ต่อแค่ยังไม่ตื่นก็เลยเอาน้องมานอนด้วย
แต่รู้สึกว่าจะเดินตามบ่อยเหลือเกินนะ น้องก็คือน้องนะ
น้อง
น้องก็คือน้องนะ เข้าใจไหม
น้อง
น้องก็คือน้องนะ ฟังดีๆนี่คือคำสั่งพ่อนะน้องก็คือน้องนะ
โอเค
ไม่ใช่มันใหม่ไรใส่กระซังที่จะไม่น้องเนี่ยน้องยังหน่อยเลย มากอกซับหัวได้นี่ครับเอาบอหยอกวันโน้พวกมวลนะครับ อยู่ขึ้นพี่เบียร์นั่นนี่ เบียร์เนี่ยเขา เบียร์โสดใช่ไหมทุกวันนี้ แล้วแต่มา
โสดค่ะ
โสดไม่เคยคบหรือว่าเขาบ่คบไผเขาหาเงินหรือจังไหน
ก็มีเขามาแน่ <laughs> แต่ยังบ่อันนั้น
อย่าเฝ้าถอายุหากันเศร้าสองหนึ่งเศร้าสองเศร้าสามหนึ่งเอาจักเศร้าหาจังเอาก็ได้ดอก น้ำไหนก็ได้ดอกเนี่ยก็จะว่าหาเงินก่อน เนาะเบียร์
หาเงินก่อน
แต่ไอเบียร์น่าจะมีนะมันแค่ไม่บอกใครเฉยๆนะเนี่ย เดี๋ยวมือใดมีแต่สีแกงมันสีขายมันอยู่ เต้นเก่งครับยอมรับเบียร์เต้นเก่งมากยอมรับจริง จากตอนแรกว่าจะเอาเป็นแอดมินเลยบอเป็นหรอกครับเพราะว่า นั่งให้เวลาทุ่มเทกับการสอนเต้นมากเลยก็เลยปล่อย อันนี้อันผู้นี้คิดว่าตอนแรกว่าสิบอยู่รอดนี่ คือว่าสิบ่ทนในเอาไปมาโอ้ยพ่อแม่เบิ่งตลอดแม่นบ่
ก็ดูวันที่20แม่ก็จะมาหา
เพิ่นเบิ่ง เราเบิ่งพ่อตลอดเลยช่องพ่อตลอดเลย นี่เด้อบัดนี่เด้อพ่อกับแม่เด้อไอ้แต้มมันกะมันมีแฟนเหรอมันบ่ได้สนใจหยังเลยตอนนี้มันบ่ชอบมันบ่เต้นบ่หยังเลยครับ
ว้าหนูจะเต็มกู มือไหน
จัดเต็มทุกวันเลย เอาจังได๋กะนอนพักผ่อนเวลานอนอย่าอ้าปากหลาย อะไรเหยโยดโยดอยู่
พอแล้วมากพอแล้วมาก
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ วันนี้เราเล่นที่ไหนด้วยเนี่ย
โอนค่ะ
วัด วัดโพนข่า
ตำบลอะไร
ตำบล อำ
โอนค่ะ
โพนข่า
อำเภออะไร
อำเภอเมือง
จังหวัดอะไร เดินทางไกลมาก300กว่ากิโล
ศรีสะเกษ พรุ่งนี้
อุบล
ก็ใกล้ไม่ใช่เหรอ พรุ่งนี้ก็ใกล้
อุบล สำโรง กระซิบบอก
ใกล้
นั่นบ่ เอาจังใดก็นอนพักผ่อนลูกสู้ๆมื้อนี้เอา
ค่ะ
จังใดก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อแดนที่เพชรหรือเปล่า <coughs> เฮียไปทีละคนสองคนพี่น้อง ซุมนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่เห็นซุมนี้ก็ดีใจแหละ เอาพักผ่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะบอกไหมครับ มึงเดี๋ยวก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นี่ครับแม่อ้อบ่าวตุ้ยดูให้เด้อเนี่ย ดูการดูแลของจัสมินแล้วก็ลูกพีช เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะบอกไหมครับจังใดก็ให้ตั้งใจทีมงานห้องครับเนาะ แล้วก็จะลืมนะพี่น้องเด้อแชร์กดไลค์กดแชร์เพลงนั้นลูกสาวนะครับส้มป๊อกครับ ลำเพลิน Official ครับเอาบอแฟนน้องสิเป็นไหนครับพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ